ซึ่งส่งเข้าประกวดโดยทีมอิสระชดานะคะ ซึ่งจะมาในบทเพลงคนดังลืมหลังควายค่ะ จากแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ถูกต้องไหมคะคุณครูเดีย
ใช่ครับ เพลงนี้ตอนเด็กๆนี่คุณแม่เปิดทุกวันครับ <laughs> เปิดจนร้องได้เลยครับ จากน้องๆทีมอิสระนะครับ ภูทรีเหรอครับ
ทีมอิสระชดานะคะซึ่งบทเพลงคนดังลืมหลังควายนะคะขับร้องโดยเด็กหญิงวริศราแตงสุขค่ะ
สอนชดา ครับ
ทีมชฎาพร้อมทำการแสดงแล้วค่ะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเขียวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อ รวงได้เจอคนแล้วแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวหน้านอนน้ำตาสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมล้างควาย ได้เจอคนแล้วแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวหน้านอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเที่ยวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน รวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมชดาค่ะ จากบทเพลงคนดังลืมหลังควายนะคะ